เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินเข้าวัดชัยมงคลนะครับ วัดชัยมงคลนะครับ อยู่แถวพัทยาใต้ครับ ถ้ามาทำธุระแถวนี้ก็จะมาจอดรถแถวแถววัดชัยมงคลนี่แหละครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูเจดีย์ที่เป็น ทำมาจากหินที่เป็นสีดำนะครับ เพื่อนๆ เจดีย์ที่ทำมาจาก หินที่เป็นสีดำครับ หินที่เป็นสีดำนะครับ ก่อนจะถึงเจดีย์ สีดำที่มองเห็นอยู่ข้างหลังครับ ก็จะมีเนี่ยครับ ทับหลัง เนี่ยฮะทับหลัง ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์น่าจะเป็น ทับหลังที่ทำขึ้นจำลองนะครับ แต่ว่า ก็ทำได้เหมือนมากเลยนะครับ ทำจำลองได้เหมือนมากเลยครับ ก็สวยงามนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ ทับหลังนะครับ ทับหลังจำลอง สวยงามไหมครับ สวยงามเนาะ ดูไกลๆนะครับนะฮะ พอดูทับหลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูเนี่ยครับ เจดีย์ที่ เจดีย์ที่เป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็จะมีราหูให้ไหว้ด้วยนะครับ มี องค์เทพราหูนะครับเนี่ยฮะ ราหูอมจันทร์ แล้วก็จะมี อันนี้ ท้าวจตุตุคามรามเทพนะครับ แล้วก็ราหู อยู่คู่กันนะครับ แล้วก็องค์เจดีย์นะครับ องค์เจดีย์ก็จะเป็น ทำมาจาก หินนะครับ หินที่เป็นสีดำ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินรอบนะครับ เดินรอบดูองค์เจดีย์ที่เป็นสีดำนะครับ เอ่อ เป็นเจดีย์ที่ทำมาจากหิน สีดำนะครับ หินสีดำ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ นะครับ ลักษณะเหมือนหินภูเขาไฟนะครับ เหมือนหินภูเขาไฟแล้วก็เอามาต่อเรียงกันนะครับ เหมือนเอามา ฉาบ ฉาบไว้ข้าง ประกอบองค์เจดีย์ครับ ก็เป็นลักษณะแบบ ไม่ค่อยได้เจอที่ไหนนะครับ มีเจอที่นี่นะครับเพื่อนๆ เท่าเท่าที่ เอ่อ ก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับ เป็นเจดีย์รูปสีดำแบบนี้นะครับ องค์เจดีย์แบบนี้ที่วัดชัยมงคลนะครับ อ่า ตรงนี้เขามี มีไม้ให้ตีระฆังด้วยนะครับนะฮะ มีไม้ให้ตีระฆัง ทาง เขาก็มานี่เขาก็มาตีอย่างนี้ <laughs> แต่บางคนเขาก็ตีรอบนะครับ แต่ว่าเรา ก็น่าจะตีแค่นี้นะครับ อ่า เจดีย์สีดำครับ โอเคนะครับ หลังจากที่พาเพื่อนๆไปดูเจดีย์แล้วก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ